พบกับรายการ updateประเทศไทยกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ คลิปนี้จะมาคุยเรื่องการเมืองครับจะมาคุยเรื่อง เส้นทางของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งวันที่30กันยายนนี้ ก็จะรู้ว่าจะหมู่หรือจะจ่า กับการที่นายกรัฐมนตรีจะได้ไปต่อหรือไม่ อันนี้ผมก็เคยฟันธงไปหาหลายหนแล้วว่าจะได้ไปต่อ แล้วผมก็โดนหักปากกาเซียนไปหลายหนแล้วเช่นกันนะครับเพราะมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกเราจะไม่รู้ใจศาลรัฐธรรมนูญได้หรอกว่าท่านจะคิดอย่างไร ก็แค่ วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ไปแบบนั้นแหละครับ แล้วก็จะมีม็อบใหญ่ วันที่30กันยาแต่เป็นม็อบที่หลังจาก ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วนะครับเพราะเป็นม็อบ ตอนเย็น เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับการกดดันศาลรัฐธรรมนูญเลยทีเดียว เขาไม่เกี่ยวเลยเพราะถ้าเขาเกี่ยวเขาก็ต้องมีม็อบ วันที่29กันยายน นะเข้าใจตามนี้ด้วย แล้วม็อบนี้จะปลุกติดหรือไม่ นะ ชื่อว่ากลุ่มที่จะทำม็อบนี่ก็คือคณะหลอมรวมประชาชน ซึ่งมีคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับ และคุณนิติธรล้ำเหลือเป็นแกนนำ ก็คือรวมถึงกลุ่มเสื้อแดงด้วย นะครับ แล้วก็จะมีฝ่ายค้านคือพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล ที่ร่วมขย่มอยู่วงนอก นะครับ ผมฟันธงเลยว่าจุดไม่ติด จุดติดยากมากๆด้วยเหตุผล ข้อที่หนึ่งนะครับสถานการณ์ไม่อำนวย เพราะว่าบรรดาแกนนำที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมดนะมันยังไม่โดนนะครับเพราะว่าหน้าช้ำหมดแล้ว อดีตที่ผ่านมาก็ไม่ได้สร้างความศรัทธาให้กับพี่น้องประชาชน มากเท่าไหร่ นะ ข้อที่สองอีกไม่กี่เดือนก็จะมีการเลือกตั้งแล้ว ก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรหรอก พลเอกประยุทธ์ได้ไปต่อไม่ไปต่อรัฐบาล จะยุบสภาไม่ยุบสภามันก็อีเรืออีกไม่นานแหละครับรอมาได้8 ปี แล้วจะรออีกไม่นาน จะไม่ได้หรือไง นะครับนั่นก็มีเหตุหนึ่งที่ม็อบจะจุดไม่ติด ข้อที่3นะครับพรรคเพื่อไทย แม้จะ ต้องการให้ พลเอกประยุทธ์พ้นสภาพจากเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ก็ไม่ต้องการให้ยุบสภาครับเพราะว่ามันมีกฎหมายที่รออยู่ ในกติกาใหม่ที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยมันจะเอื้ออำนวยให้พรรคเพื่อไทยได้เปรียบ ในการเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้ ถ้าเกิดยุบสภา ก็ต้องไปใช้ กฎกติกาแบบเก่าซึ่ง พรรคเพื่อไทยไม่ได้เปรียบ ก็จึงไม่อยากให้ยุบสภาเมื่อไม่อยากให้ยุบสภาไม่อยากให้กดดันก็แรงหนุน ม็อบมันก็จะไม่มี นี่คือ3เหตุผลนะครับ ที่ผมฟันธง ว่าจุดไม่ติดแน่นอนนะครับ แล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรอ่ะ ตอนนี้ ก็ต้องให้เวลารัฐบาลทำงานไป ช่วงสุดท้ายเนี่ยไม่กี่เดือนเนี่ย รัฐบาลก็จะมีไม้เด็ดออกมา เป็นการเรียกน้ำย่อย เป็นการหาเสียงล่วงหน้า แต่ก็ไม่เป็นไรครับประชาชนได้ประโยชน์ ไม่มากก็น้อย มันก็เป็นกฎกติกามันเป็นเรื่องราวเป็นวิถีของ การเลือกตั้ง ในระบอบประชาธิปไตยแบบนี้แหละครับมันก็จริงความได้เปรียบเสียเปรียบกัน แต่ผมก็อยากจะให้พวกเราทุกคนนะครับใช้สติเวลาจะเลือกสส ดูให้ดี ว่าควรจะเลือกใครควรจะเลือกพรรคไหน เพราะวันนั้นเราเป็นคนที่ใหญ่ที่สุด ในแผ่นดินนะครับเพราะเราเป็นประชาชนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงคุณจะเป็นนายพลคุณจะเป็นอธิบดีคุณจะเป็นมหาเศรษฐี คุณจะเป็นอะไรก็ตามก็มี หนึ่งเสียงเท่ากัน เพราะการเลือกตั้งนี้มันก็เป็นการที่ทำให้ พวกเราต้องภาคภูมิใจโดยเฉพาะผมนะครับ เวลาไปหย่อนบัตรเลือกตั้งแต่ละครั้งไม่ว่าจะสนามใหญ่ไม่ว่าจะสามเล็กผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มีคุณค่า สามารถเลือก คนที่ เราชอบ ทั้งสนามใหญ่สนามเล็กได้ เพราะฉะนั้นก็พวกเราก็ จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับเดี๋ยวพายุก็จะมาแล้ว วันที่29จะเข้ามาแล้วแต่ดีนะมันอ่อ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 นมาจนเป็นเหลือแค่ depression ถือว่าพระสยามเทวาธิราช ก็ปกป้องครับ มันไม่ใช่ลูกมหึมาแต่ยังไงก็แย่แล้วครับน้ำก็ท่วม ชิบหายวายป่วงเลย หลายต่อหลายจังหวัด ในกรุงเทพก็แค่น้ำท่วมก็แค่รถติดก็แค่ท่วมรถเสียหายท่วมบ้านเหลือแต่จังหวัดเนี่ยครับมันพังบ้านไปทั้งหลังเลย มันพังทุกอย่างไปเลยถนนน่ะ ถนนใหญ่อะ ถนนเส้นใหญ่อะ มันพังเลยเจาะเป็นรูเลยแรงน้ำมันน่ากลัวมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมรับมือก็ต้องให้กำลังใจรัฐบาล ให้กำลังใจผู้ว่ากทมให้กำลังใจผู้ว่าทุกจังหวัด นะครับเมื่อวานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เมื่อวานหรือวันนี้ ก็ไม่รู้มาเนี่ยมาประชุม เรียกท่านผู้ว่าไปเรียกคนนู้นคนนี้ไปเพื่อจะวางแผน รับมือพายุนี่แหละครับ แล้วท่านไปต่อจังหวัดไหนก็ไม่รู้ นะก็ถือว่าโอเค ก็อย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปเคร่งเครียดอะไรมากกับเรื่องการเมืองก็ปล่อยให้มันเป็นไปธรรมชาติเถอะ อย่างน้อยเราก็ดีกว่าประเทศอื่นเยอะแยะมากมาย อย่างผมเนี่ยผมมีสิทธิ์ด่าพลเอกประยุทธ์ผมมีสิทธิ์ด่าพลเอกประวิตรหรือผมจะด่าคุณทักษิณผมจะด่าคุณยิ่งลักษณ์ก็ได้อะ ถ้าด่าในวิถีประชาธิปไตยอะ มันมีประเทศไหนสักกี่ประเทศวะ ในโลกใบนี้ที่สามารถทำอย่างนี้ได้ ครับเป็นพม่าเป็นไง มิสแกนพม่า ใช่ไหม ออกมาพูดนิดเดียวอะเข้าประเทศไม่ได้ โอ้แย่เลย เพราะนั้นก็ต้องภาคภูมิใจความเป็นไทยภาคภูมิใจ ในแผ่นดินไทย นะครับยังไงก็ให้มันอยู่ในกติกาของมันเอง เท่านั้นเอง วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามนะครับท่านถ้าเข้ามาในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วย นะครับแล้วก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียว สำหรับท่านที่อยู่ในสายมูเตลูก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผม นะครับผมจะสร้าง ที่วัดราชบุรพิษณุโลกนี่แหละครับบริจาค 1,000 บาทจะมีชื่อนามสกุลติดที่ ฐานองค์ท่านตอนนี้ผมก็รวบรวมรายชื่ออยู่แล้วก็คุยกับช่างคุยกับผู้ที่จะทำฐานเรียบร้อยหมดแล้วก็เตรียมต้องเสร็จภายใน 29 ธันวาคม 2565 นะครับแล้วก็จะบวงสรวงใหญ่วันที่ 29 มกราคม 2566 นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทย ทั้งประเทศครับ สวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่นสมาคมนักธุรกิจพิษณุโลกสถาบันอิสรพลกองทุนอิสรพลไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลกสำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยองโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วเมืองทองธานี